ดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปที่ร้านเอเชียฟู้ด แถวแถวเซ็นทรัล ไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าเมื่อคืน search ดูใน Google Map เดี๋ยวจะไปตามนั้นแหละ เดี๋ยวจะไปถูกไหมเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> วันนี้ก็หนาวมาก แล้วก็หมอกลงเยอะมากวันนี้ เหมือน คิดว่า ปลายเดือนน่าจะมีหิมะลง หนาวเยือก หนาวเย็น เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปถูกไหม นี่ค่ะ คือเรามาเรามาจาก เมื่อกี้ที่เรานั่งรถสองศูนย์หนึ่ง มาลงที่ป้ายรถเมล์ตรงนั้น แล้วก็จะมีอุโมงค์ตรงนี้อุโมงค์เพื่อที่จะลอดข้ามไป เซ็นทรัลตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือเซ็นทรัล เซ็นทรัล มันจะมีอุโมงค์ลอดข้ามไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็ป้ายเลยไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นป้ายรถเมล์ที่นั่งสองสองศูนย์หนึ่งมาเมื่อกี้ แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆ เดินตรงมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะเจอ อืม นี่เนาะ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ สีเหลืองๆอะ <laughs> อ่านไม่ถูก อ่านสะกดไม่ออก ก็จะเจออันนี้ตามที่ดูใน Google Map นะ แล้วข้างในมันจะมีร้านของ เอเชียฟู้ด เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะมาถูกไหม อันนี้ดูตาม Google Map เนาะ คือเที่ยวที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วก็มานะ แต่หาไม่เจอ ตอนกลับบ้านก็หลงทางอีกต่างหาก รอบนี้น่าจะเจอเนาะ น่าจะ น่าจะ แต่ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ แต่เขาบอกว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินเนาะ แต่เดี๋ยวไปดู ไปดูว่ามันลงตรงไหนชั้นใต้ดิน เออ มันก็หาไม่ยากหรอก มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัล นู่นเซ็นทรัล พอมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าให้เดินเลี้ยวมาทางนี้ แล้วก็นู่นจะอยู่ตรงนู้น เดินตรงไปเรื่อยๆ มันจะอยู่ชั้นใต้ดิน มันจะหายากนิดนึง ถ้าคนที่ไม่เคยมาน่ะ ก็จะหาไม่เจอ เมื่อกี้เดินวนอยู่หลายรอบเหมือนกัน จะอยู่ข้างๆร้านจักรยานค่ะ ขายอุปกรณ์พวก จักรยงจักรยานอะไรพวกเนี้ย ที่อยู่ตรงเนี้ย อะไรนะที่มันเขียนไว้ตรงเนี้ย เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ จะลงไปที่ชั้นใต้ดิน นี่ค่ะ เนี่ยคือชื่อร้านเขา ก็จะลงไปที่ชั้นใต้ดินเลย แล้วก็อยู่ด้านขวามือค่ะ โอเค ก็ได้ของที่อยากได้แล้วสรุปแล้วก็คือว่าได้แค่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับ ผงรสดี แต่ว่าที่อยากได้คือปลาร้าเพราะว่าอยากกินตำส้มตำมากเลย <laughs> แต่มันไม่มี ก็ต้องไปอีกที่หนึ่งที่เฟสมาร์เก็ตใกล้ๆที่ทำงาน แต่ว่าตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวจะ ทำวิดีโอให้ดูอีกรอบนึงว่าไปยังไงเฟสมาร์เก็ต แต่ว่าตอนนี้ ก็จะกลับบ้านก่อนหิวข้าวค่ะ จำได้เนาะว่ามายังไง บ๊ายบายค่ะ